นี่ครับห้าสี่ห้าหนึ่งครับ เห็นรวงแล้วชื่นใจว่างั้น โอ้โหไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนลงเลย นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมน้ำใหม่ลงทุ่ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับแปลงนาของเกษตรกรแห่งบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เขาปลูกข้าวเบอร์ ห้าสี่ห้าหนึ่ง ปัจจุบันข้าวมีอายุได้ เจ็ดสิบห้า วันแล้ว ซึ่งจะสามารถเก็บเกี่ยวได้เมื่ออายุ เก้าสิบห้า วัน ดูนะครับ เราสังเกตได้ว่าข้าวจะมีต้นสูงใหญ่แข็งแรง เขียวใบตั้ง ออกรวงงดงามมาก เขามีวิธีการในการทำอย่างไร เราไปฟังทีมงานของเราสัมภาษณ์เกษตรกรท่านนี้ดีกว่าครับ
อ้าวสวัสดีครับลุงนัน
สวัสดีครับ
อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ห้าสี่ห้าหนึ่งครับรุ่นใหม่
ห้าสี่ห้าหนึ่งรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
ดูรวงครับนี่กำลังออกรวง
ครับ
ป๊าดรวงอย่างงามเลยครับ เอ๊ะปกติมันจะเตี้ยนะห้าสี่ห้าหนึ่งแต่ว่า
ไอ้นี่พันธุ์ใหม่
<laughs> พันธุ์ใหม่มันมันสูงเนาะ
มันสูง
มันสูงมากเลยโอ้โหดูสิเนี่ยออกรวงแบบ เป็นตาสะอ่อนเนาะงามมากเลยอะรวงมันอะ
สูง สูงกว่ารุ่นเก่า
โอ้โห
รวงยาวกว่าต้นสูงกว่า
นั่นน่ะสิโอ้โห
แล้วเราใช้เราใช้เลสลาวาใช้กิ่งทอง
นี่ครับ อ่า ใช้เลสลาวา
ต้น ต้นเราแข็งปัง
อ่าอ่า
ข้างเคียงเขาทั้งฉีดทั้งหยดเพี้ย
อ่า
ของเราไม่มี
โอ
เพี้ยไม่ล้งเชื้อราไม่เป็น
นั่นแน่
อืม
<laughs> ทางฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย
นี่หกหนึ่ง
อันนี้หกหนึ่งโอ้โหนี่ก็นี่ก็งามเหมือนกันเนาะ
นี่ก็งาม
อ่าอันนี้คนละเจ้าเนาะ
เราจะ
แต่ว่ารวงอันนี้นี่
รวมสู้ไม่ได้
รวงสู้นี้ไม่ได้
อืม
<laughs> โอ้ดูรวงครับพี่น้องรวงอย่างงามครับเนี่ยหนาด้วยเนาะเออรวงใหญ่รวงงามโอ้โหครับ
รวมเราชื่นใจ
นี่ <laughs> เห็นรวงแล้วชื่นใจดูรวงนี้สิโอ้โหดูกลุ่มนี้สินี่ครับโอ้โหเห็นรวงแล้วชื่นใจนะอันนี้เกินนาแน่นอนเนี่ยถ้ารวงอย่างเงี้ย
ข้างเคียงเขายังมีปลายใบแดงมั่งของเราไม่มีนะ
ไม่มีเลยหนอนแมลงก็ไม่ลง
อืม
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยหนอนแมลงก็ไม่มีมาลงนะครับนี่ดูครับดูครับงามขนาดไหนโอ้โหออกนี่ถ้าออกแล้วก้มมันคงจะงามเนาะ
อืม
โอ้โหนี่ตลอดเลยนะนะไปถึงนู่นเลยนะ
อืม
โอ้โห
สิบแปดไร่
สิบแปดไร่ โอ้โหดูตรงนั้น อย่างงามเลยตรงนั้น
ลาวาและกิ่งทองครับ
อ่ะ นี่ผลงานเลสลาวาและกิ่งทอง นะครับ ไม่ได้อ่าใช้ยาเคมี
ไม่ได้ใช้เคมีเลย